ได้อยู่วะ ได้อยู่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆนะคะ พี่ป้าน้าอาทุกคนทุกทิศทั่วแดน อีสานประเทศไทย ภาคเหนือทุกภาคทุก จังหวัดเลยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Big Brother House ตามติดชีวิตของดิฉันเองสองอาทิตย์ค่ะ ขอบอกว่านะคะ ตอนนี้ อีกไม่กี่วันเนาะเราก็จะได้ออกแล้ว แต่ว่าตอนที่เรามา มันมีหลักการข้อปฏิบัติข้อห้าม ข้อกำหนดอะไรยังไง เดี๋ยวไปดู กันเลยค่ะ เมื่อเรามาถึงโรงแรมนะคะ หายเหนื่อยแล้วเราก็จะต้องโหลดกลุ่มไลน์ค่ะ โดยมีกลุ่มไลน์ของคุณหมอนะคะ กลุ่มไลน์ของกลุ่มที่มาด้วยกันอ่า แล้วก็กลุ่มของมินิมาร์ทต่างๆ รวมทั้ง กลุ่มของร้านอาหาร เผื่อว่าวันไหนเราอยากชิลๆนะคะ สั่งอาหารพิเศษมากินดินเนอร์คนเดียวก็ได้ feel ไปอีกแบบจ้า แล้วเราก็จะต้องมาอ่านรายละเอียดข้อปฏิบัติข้อบังคับสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำนะคะ ซึ่ง สิ่งนี้สำคัญมากทุกคนต้องอ่านค่ะ ทีนี้เราไม่มีเบอร์ไทย เราก็เอ๊ะจะทำยังไงเนาะโทรไปค่ะที่เคาน์เตอร์ข้างล่างเนาะ อ่าเขาก็บอกว่าเออ เรามีเบอร์ฟรีให้นะคะ มีซิมฟรีให้ แต่ว่าเป็นแค่ซิมเปล่า คุณต้องไปทำการลงทะเบียนแล้วก็เติมเงินเอง เฮ้ย นอกจากโรงแรมดีหรูหราอาหารอร่อยแล้วทุกคนคะ ซิม <laughs> ตกคอมเมนต์ซิมยังให้ฟรีนะคะ ซึ่ง ซิมถ้าอุ้มจำไม่ผิดอะถูกสุดก็น่าจะ ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ บาทเนาะแถมใช้เน็ตได้ด้วย ทีนี้พออุ้มได้ซิมมา มันก็มีปัญหาค่ะว่าดิฉันลืมเอาเจ้าสิ่งนี้มา เป็นอาหารเช้ากันเลยค่ะ เป็นความบังเอิญของเรานะคะทุกคนที่ว่าเราซื้อขนมปังมาจากเมืองนอกเนาะติดกระเป๋ามาแล้วมันก็จะมีไอ้ลวดตรงเนี้ยค่ะที่ปิดถุงเนาะมัดถุงมันก็มีเหล็กแล้วก็มานั่งแงะแกะเกานะคะจนได้ รูปทรงนะคะคล้ายๆกับเข็มเข็มไว้เจาะถาดซิมโทรศัพท์นั่นเอง แล้วอุ้มก็ทำการเปลี่ยนซิมนะคะใส่ซิมไทยได้สำเร็จนะคะ อุ้มต้องขอบพระคุณอาจารย์ที่เคยสอนมานะคะวิชาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะไว้ณโอกาสนี้เลยนะคะอาจารย์คะขอบพระคุณค่ะ อ่ะทีนี้นะคะพอเราใส่ซิมได้เราก็ต้องทำการลงทะเบียนซึ่งเดี๋ยวนี้มันพัฒนามากค่ะคุณขานะคะคุณแค่นะคะโทรไปที่ call center อะแต่อุ้มโทรไปไม่ติดไม่เป็นไรค่ะดิฉัน never give up นะคะอุ้มก็ส่งไลน์นะคะแอดไลน์ไปอ่ะส่งข้อความไปก็ทำตามที่เขากำหนดว่ามีการส่งบัตรทะเบียนประชาชนนะคะจะออกทะเบียนบ้านแล้วก็หมายเลขซิมต่างๆนะคะหน้าซิมเขาก็จะให้เราสแกนรูปไปเนาะทีนี้อุ้มก็คิดว่าเฮ้ยมันจะได้เรื่องเหรอแบบเฮ้ยเขาจะตอบเราหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้เนาะทีนี้อุ้มก็ส่งไปตอนเช้าและประมาณสักสิบเอ็ดโมงเจ้าหน้าที่นะคะก็ติดต่อกลับมาค่ะว่าเขาก็เอ่อเรียงนะคะข้อความของเราว่าคุณคุณคนนี้เลขที่บัตรประจำตัวอย่างนี้อย่างนี้เอ่อลงทะเบียนนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะให้เราเซ็นแบบว่าเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะตอบกลับว่าโอเคเราตกลงยอมรับข้อบังคับ กติกาของบริษัทเขาเนาะ คือเจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยก็แบบตอบกลับเรียบร้อยนะคะสรุปว่าวันนั้นนะคะดิฉันก็ได้ซิมไทยใช้แล้วค่ะ
เจ้าโทสักเก้นครับ ทำไมต้องอยู่เทปนี้วะ เสาร์นี้ สิบเอ็ดโมงตรง สาธุ
ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
ทุกครั้งที่เราเปิดทีวีเราก็จะเจอโฉมหน้าอันงามๆของคุณเจท่านนี้นะคะ
ข้อนี้เราไม่อนุญาตนะคะ เราไม่อนุญาตให้ท่านสูบบุหรี่หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
นางก็จะมานะคะ
ในขณะที่กักตัว
บอก ถึงกฎข้อระเบียบบังคับสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำนะคะเราก็ฟังไปค่ะฟังไปจ้า
นะคะ หากท่านฝ่าฝืน เราจะเป็นผู้รับลงโทษ แล้วจะมีการปรับ อย่าง
ทุกคนคะอุ้มเจ็ตแลกค่ะอุ้ม เมาเครื่องเมารถเมาอากาศเมาทุกอย่างเลยอุ้มเผลอหลับไปค่ะทุกคนตื่นมาตอนเช้าเนาะมันเช้าเกินเออ ทีนี้ก็ หลับไปตอนเที่ยงค่ะทุกคนนะเพิ่งมาตื่นตอนสี่โมงเย็นไออาการเจ็ตแลกหรืออาการเมาเวลาเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรก็เกิดขึ้นจากการที่เราต้องเดินทางข้ามเขตแบ่งเวลาหลายๆเขต ในการเดินทางจากตะวันออกไปสู่ตะวันตกหรือในทางกลับกันในระยะเวลาสั้นๆนั่นเองค่ะก็เลยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยยังไม่คุ้นกับเวลาเดิมหรือยังปรับตัวไม่ได้นั่นเองค่ะจะพูดง่ายๆเนาะส่วนไอ้อาการนี้จะเป็นยังไงเจ็ตแลกก็อาการนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศและทุกวัยมักเกิดจากการเดินทางที่ยาวนานอาการของผู้ป่วยเจ็ตแลกส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความอ่อนล้า อ่อนเพลีย กล้ามเนื้ออ่อนแรง นอนไม่หลับ ไม่มีสมาธิ ไม่อยากอาหาร ด้วยประการฉะนี้แล อุ้มมาทานมื้อเที่ยงตอน ห้าโมงเย็น วันนี้ได้รับของเยี่ยมจากพี่สาวสุดสวยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่จะเอามาให้เราตามกำหนดเวลาที่กำหนดจ้า มาดูซิมีอะไรกันบ้าง นี่ไงสบู่อิงออน อันนี้อุ้มชอบใช้มากๆเลย มาเมืองไทยก็จะต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเยอรมันทุกครั้งไป มีอะไรอีกเภสัชจ้า เพชรหอมจ้าหอม อุ้มมีอาหารเจเนาะ ข้าวผัดเจค่ะ แล้วก็มีตะดา น้ำค่ะ อันนี้วุ้นเส้นผัดกับเส้น นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน ยำวุ้นเส้น ชาเขียวเราก็จะได้เป็นขวดอย่างนี้มานะ ถึงรอบของการทำความสะอาดห้องแล้วจ้า เนื่องด้วยว่าเราไม่มีน้ำยาถูพื้น เราก็ใช้ครีมอาบน้ำนี่เลยค่ะ วันนี้อุ้มสั่งของจากมินิมาร์ทนะคะ ก็จะมีนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตเนาะ แล้วก็ได้รับพัสดุค่ะจากน้องสาวที่น่ารักเนาะ อันนี้มันคืออะไรก็คือทาดา มันคือขาตั้งกล้องที่รอคอยนั่นเองจ้า นะติดระเบียง อีเจข้างห้องเมามอยดังมากเลย เดี๋ยวไปแอบฟังซิว่าคุย sex phone กับผัวหรือเปล่า หยุดคุย หยุดคุยโทรศัพท์ สงสัยได้ยินว่าเราจะแอบฟัง ข้าศึกบุก พี่ดำยืนเคารพธงชาติ พี่ดำกำลังจะตามพี่ลายมาแล้ว ขณะนี้ข้าศึกกำลังบุก เฮาอีก มาทำอะไรอ่ะ ดมดม มีมนุษย์ผ่านมาทางนี้ด้วย แย่แล้ว เราจะต้องรีบออกจากที่นี่ให้โดยไวที่สุด แต่มนุษย์ผู้นี้ก็ไม่ได้สนใจน้องหมาดำตัวนี้แต่อย่างใด
นะคะ
วันนี้นะคะ มีมินิคอนเสิร์ตจากสาวไทยบ้านมาดามโลโซนะคะ นางร้องทุกวันค่ะ แก้อาการคิดถึงหลัว
เป็นของฝากแล้วกันเนาะใช่ค่ะคุณจอยคนเดียวก็มั่วได้
วิวบรรยากาศสวยงามประดุจหนึ่งว่าดิฉันกำลังอยู่ที่ แอล เอ ทุกคนคะ เจ๊ข้างห้องนะคะ นางเมาส์ยังไม่จบเลยค่ะ ตั้งแต่กลางวันนะคะ ตั้งแต่รอบแรกที่นางเมา sex phone กับผัว ไปนะคะ จนตอนนี้นางก็มาเมาส์อีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปแอบฟังกันอีกสักรอบเนาะ สิว่านางจะคุยอะไรกัน โอ้เผือกเผือก เราเป็นโรคจิตหรือเปล่าวะเนี่ย แอบฟังคนอื่นคุยโทรศัพท์ อะไรไม่รู้มันหลายราคาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยทุกคน วันนี้อุ้มก็ได้รับของเยี่ยมจากคนทางบ้านนะคะ มีอะไรกันก็มีนี่เลย ที่กระโดดเชือกนะคะ เอามาไว้แก้เซ็งเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปกระโดดเชือกกันค่ะ เรามาเจ๊ะปึ่งกันค่ะเพื่อนๆ โรแมนติกไหมคะวันนี้ มาอุ้มชิม แกงจืดสองสหาย อืม มันได้ มันได้ความกรุบกรอบ อ่านะคะสำหรับผู้กักตัวทุกๆคนเลย เรามากักตัวได้เป็นเวลา ห้า วันนะคะ แล้วก็วันนี้จะต้องไปตรวจโควิดนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตรวจโควิดที่เยอรมันกับที่ไทยที่ไหนจะเจ็บกว่ากันค่ะ ส่วนวิธีการตรวจโควิดก็คุณหมอจะเอาสำลีก้านยาวนะคะ แหย่เข้าไปในรูโพรงจมูกของเราและในลำคอของเราให้ลึกที่สุดนะคะ เท่าที่จะลึกได้ เพื่อที่จะเอาสารคัดหลั่งนะคะ ไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไปค่ะ สำหรับค่าใช้จ่ายในการตรวจโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ แต่ละโรงพยาบาลก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ตั้งแต่ สองพัน ถึง หกพัน บาทเลยทีเดียว
ทุกคนค่ะ อุ้มไปตรวจโควิดมาแล้วนะคะ รอบแรกเนาะโควิดที่เมืองไทยเจ็บกว่าที่เยอรมันอีกค่ะ คือคุณหมอแบบล้วงเข้าไปลึกมากเลยนะคะ จากจมูกมาจนถึงแบบข้างล่างเลยแบบโอ้โหแบบ ฝั่งนี้ของดิฉันนะคะ โล่งเลยเดี๋ยวรออาทิตย์หน้าคุณหมอก็จะทำการนะคะล้วงไปอีกข้างหนึ่งก็ดีแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ทั้งสองจมูกทั้งสองอันจะได้โล่งเท่าๆกันเนาะ